ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัส หาดใหญ่ในครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ All New ISUZU D-MAX Cab4 เกรด Z นะครับ แต่งใส่สเกิร์ตชุด Extreme ครับ สเกิร์ตรอบคัน เกรด Z ไฟด้านท้ายก็จะเป็นไฟแบบ bi-LED นะครับ LED นะครับ พร้อมกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานครับ ขนาดหน้าจอภายในก็จะเป็น ขนาด 9 นิ้วนะครับ หน้าจอในเกรด Z นะครับ เกรด Z ตัวเตี้ยเป็นเกรด รุ่นท็อปสุดนะครับ ของ ตัวเตี้ยนะครับ เกรด Z ไปดูรอบๆคันกันก่อนครับ ไฟด้านหน้าก็เป็นไฟแบบ bi-LED นะครับ หรือว่า LED นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เกรด Z ตัวท็อปก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟแบบ LED นะครับ ไฟตำแหน่งตรงนี้นะครับ ไฟตัดหมอกพร้อม โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หากใคร รอดูชมคลิปถัดไปก็ฝากกด Subscribe รอเลยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถรุ่นไหนออกจากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถรุ่นไหนออกจากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ